เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Trading Legend รวยรวยรวยนะฮะแน่นอนครับถ้ามีคลิปเกมนี้มาแปลว่ามันมีกิจกรรมใหม่มานะครับผมก็กิจกรรมที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือสุสาน จินซีนะครับผม ก็แน่นอนว่าเป็น สุสานของจักรพรรดินะครับผมของจีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็คือท่านนี้เลย นะครับผม
ข้าเป็นฮ่องเต้ ไม่ว่าใครก็ตามก็ล้วนต้องเชื่อฟังคำสั่งของข้า
จินซีฮ่องเต้นะครับผมซึ่งตามประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยก็จะ มีสถานที่จริงด้วยนะก็คือมีหุ่น แบบเขาเรียกเป็นองครักษ์แบบโอ้เป็นหลายร้อยหลายพันหุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ในสุสานเนี่ยก็เป็นประวัติศาสตร์ของจีนนะครับผมซึ่งโอเคตัวเกมก็หยิบยกเรื่องราวตรงนี้มาทำเป็นกิจกรรมนะฮะแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงกิจกรรมนี้กันนะซึ่งขอเกริ่นไว้ตรงนี้ก่อนว่าผมก็ยังไม่ได้เข้าใจในกิจกรรมนี้ 100% นะก็เอาที่ว่าแบบเล่นแล้วเข้าใจก็มาพูดให้ฟังนะครับผมซึ่งโอเคก่อนจะไปถึงในเรื่องของกิจกรรมเรามาดูตัวละครที่จะได้จากกิจกรรมนี้กันนะครับผมซึ่งกิจกรรมเนี่ยเราจะต้องใช้ตัว ดาบนะครับผมดาบอันเนี้ยมาแลกนะ100อันแต่ว่า ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่เก่งนะครับผมมองแล้วเก่งมากนะเป็น SNR นะแต่ว่าทักษะสตาร์ทที่221ซึ่งเยอะ มากๆนะครับผมซึ่งตัวละครปกติของ ผู้ติดตาม SNR เนี่ย
ข้าเป็นฮ่องเต้ ไม่ว่าใครก็ตาม
ทักษะอยู่ที่ประมาณแค
ก็ล้วนต้องเชื่อฟังคำสั่งของข้า
่ 70-80 เองนะครับผมอันนี้สตาร์ทมา221เลยนะครับก็ เป็นตัวละครที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นตัวละครใหม่แล้วก็เพิ่งมาแล้วเขาก็เลยปรับสเกลนะให้กับผู้เล่นเก่าที่ เล่นมาสักพักแล้วเนี่ยนะครับผมให้มาปั้นตัวละครไอ้พวกนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาสตาร์ท70เนี่ยกว่าจะเก่งก็นานใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันสเกลแบบ จะ2ปีแล้วอะนะครับผมมาก็ปีกว่าแล้วนะครับตัวเกมเปิดมาเนาะทักษะก็เลยสตาร์ทที่221เดี๋ยวเรามาดูวงแสงกันนะครับผม ตัววงแสงนะครับตัวนี้ จินซีฮ่องเต้เป็นตัวละครสายบัณฑิตนะครับผมแล้วก็มีวงแสงนะครับที่เพิ่มให้กับยอดบุรุษแห่งยุคนะทั้งหมดบวก1ขอแค่มีตัวละครนะทักษะก็จะเพิ่มขึ้น นะครับผมแล้วก็เพิ่มค่าขยันนะอันนี้ปกติเลยนะครับแล้วก็เพิ่มค่าขยันให้กับตัวเอง 5% นะครับ ซึ่งตัวในวงแสงเนี่ยก็เป็นตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะก็จะมี ยมบาลนะครับผมที่ ผมงงมากว่าทำไมเขาถึงไม่ปรับเลือดของท่านยมสักที นะในกิจกรรมอื่นอย่างถ้ำตุนฮวงอะไรพวกเนี้ยเขาปรับตัวสเกลเลือดเพิ่มขึ้นแบบแทบจะทุกครั้งที่กิจกรรมมาเลยแต่ว่ายมบาลเนี่ยแทบจะไม่ปรับอะไรเลยนะครับผมตัวละคร monster อะไรเนี้ยเลือดแทบจะเท่าเดิมเลย นะครับก็ทำให้ตายง่ายมากนะช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับผมต่อมานะครับผมใช่สึงกับ ทรงหุยจงนะครับ <laughs> ทรงหุยจงนะครับผมก็2ตัวละครนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผู้พัฒนาเขาคิดอะไรอยู่นะเพราะว่าไอตัวเนี้ย มันเพิ่มพลังให้กับกิจกรรมอะไรนะ ชิงศิลาใช่ไหม กลชิงศิลากับขนส่งศิลามั้งแต่ว่ากิจกรรมที่มาหลังๆเนี่ยมันคืออาละวาดเมืองหลวงนะครับซึ่ง2ตัวนี้ไม่ได้เพิ่ม คือ ability แบบปล่อยทิ้งเลยนะครับผมไม่รู้จะ rework ไหมนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับไอตัวนี้ก็เช่นกันนะ แล้วก็มี ริโบนะครับผมริโบนี่ก็เป็น ริโป้นะครับริโป้ ผมชอบเรียกเขาริโบ ริโป้นะครับผมก็ริโป้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมใน อะไรนะ อะไรฝึกทัพอะไรสักอย่างนะที่ผมทำไปนะล่าสุดนะก็จะได้ คุณริโป้มานะผมลิขิตโอเคเลยนะผมลิขิตเป็นเจ้าสาวกับ ตรงเสี่ยวว่านนะครับผมก็ตัวละครนี้เป็นตัวละคร5ยอดภูแน่นอนว่า หลังๆเนี่ยถ้าใครเล่นมาสักพักหนึ่งก็จะได้ตัวละครตัวนี้มานะครับพรสวรรค์ แน่นอนนะครับเหมืองเกลือการค้าตลาดชายแดน ขนส่งศิลานู่นนี่นั่นค่าขยันของบัณฑิตบวก 15% โอเคนะถือว่าเยอะ นะฮะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเลือดแล้วก็พลังโจมตีในกิจกรรมของสุสาน จินซีนะครับก็จะเป็นกิจกรรมของตัวเขาเองนะแล้วก็ skill หลากหลายนะครับผมก็เป็นตัวละครที่น่าปั้นอีกหนึ่งตัวถ้าได้มานะแต่ว่าน่าจะใช้เวลาสักพักเลยนะเพราะว่าการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะสูงนะถึงแม้ว่าเกมจะเปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีคนเล่นอยู่นะก็ คนที่ชอบเกมนี้ก็ยัง เล่นอยู่แบบเหนียวแน่นผมก็ไม่ค่อยได้ชอบไม่ค่อยชอบเกมนี้เท่าไหร่ก็ยังเล่นอยู่ <laughs> โอเคก็เล่นเรื่อยๆเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม เกมนี้กันนะครับผมกิจกรรมเนี่ยมันจะมี มินิเกมนะครับผมให้เราเดินนะสุสานวงกต นะฮะเนี่ย สุสานวงกตแต่เนี่ยเป็นชั้น3ผมเดินมา ระยะหนึ่งแล้วก็อันนี้ค่าพลังเต็ม30นะครับผมค่าขยันเขาจะคิดตาม นี่ตามนี้เลยนะครับคุณสามารถกดตรงนี้แล้วก็ดูได้เลยพลังโจมตีก็คือพลังโจมตีของผู้ติดตามในกิจกรรมนะคูณ1บวกโบนัสพลังโจมตีซึ่งตอนเนี้ย พลังของผมในกิจกรรมเนี้ยคือ 26.1M นะฮะแล้วก็เลือดก็ 26.1M ถามว่ามันคำนวณยังไงนะครับผมว่ามัน nerf ลงมานิดนึง นะครับอันนี้คือผม boost พลังไป นิดนึงแล้วนะครับผมไอ้พวกบวกศูนย์เนี่ยเห็นไหม นะฮะก็ไม่แน่ใจว่าเขาคำนวณอย่างไรนะครับแล้วก็ค่าขยันเนี่ยมันโดน nerf ลงไปนิดนึง นะครับนี่ เห็นไหมพลังในกิจกรรมนะครับผมตัวนี้บวกศูนย์นะก็คือพลังในกิจกรรมเท่ากับพลังพื้นฐาน บวกครั้งที่อัปเกรดนะครับแล้วก็คูณโบนัสอัปเกรด ไอโบนัสอัปเกรดเนี่ยก็คือนี่ฮะไอที่มันบวก1เนี่ยนะฮะ อย่างตัวนี้จะมีนะครับเนี่ยอัปเกรด 1/5 เดี๋ยวอัปเกรดยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ซึ่งตัวพลังพื้นฐานเขาเขียนมาให้นะครับผมเนี่ย อันเนี้ยพลังพื้นฐานอยู่ที่ 700,000 นะครับ พลังพื้นฐานนะแล้วก็อัปเกรดมา ซึ่งพลังพื้นฐานอันเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาแบบตรงๆมาขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะไอ้ 700,000เนี่ย
กลิ่นหอมหวานปานเกสรภมรเซ
นะเดี๋ยวมาดูกัน
ให้แถเถเซซบจนอบอวล
ปึ๊บ เพราะว่าพลังเขาบอกว่าเอาค่าขยันพื้นฐานมานะแต่ว่าพื้นฐานตัวนี้ของผมมัน103นะผมก็เลยไม่รู้ว่า เขาคำนวณยังไงให้เหลือ 700,000นะครับผมก็ดูตามจอได้เลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขาบอกมาอย่างนั้นก็ตามนั้นแล้วกัน นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกิจกรรมนี้กัน นะฮะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยอันเนี้ยตอนแรกเนี่ยมันจะมีตัวละครเป็นบอสของประจำด่านอยู่นะครับเราจะมาเดินเขาวงกตกันนะซึ่งอันเนี้ยมีคนฆ่าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่ง เขาจะบอกนะครับว่าเราห่างจาก จินซีฮ่องเต้เนี่ยอีกกี่ชั้นนะครับผม ก็อันนี้ผมอยู่ชั้นที่3ก็ห่าง27ชั้นนะแล้วเราสามารถกดตรงนี้สมมติว่าเราเลื่อนจอมาไกลแล้วหาตัวละครไม่เจอกดรูปตรงนี้นะครับผมให้กลับมาที่ตัวละครได้ วิธีการเล่นเนี่ยก็คือกดที่พื้นนะครับมันจะเดินไปนะแต่ว่าผมจะยังไม่กดไอหินพวกนี้นะจำไอหินพวกนี้ไว้ก่อนนะครับผม หินพวกนี้เนี่ยไอคือตัวกิจกรรมเลยนะครับผมตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอหาทางลงก่อนนะ โอเคผมเจอแล้วนะครับผมมาหาสักพักหนึ่งเลยแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะเห็นแค่แป๊บเดียวนะจริงผมหาสักพักเลยทางลงมันจะเป็นแบบนี้นะครับคือถ้าจัดการ บอสเรียบร้อยแล้วนะฮะไปลงกัน ไปวงกตอันที่4ชึบ เข้ามาแล้วนะครับผมในพื้นที่นี้นะครับ ก็บอสก็ตายแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดผู้ติดตามกันนะครับผมคุณจะสังเกตเห็นตรงนี้ครับที่มันชี้ๆอยู่เนี่ยอันนี้คือพื้นที่อัปเกรดนะพื้นที่เพิ่มพลัง นะครับผมเราลองเลื่อนจอมาเรื่อยๆดูนะฮะว่าเอ้ยเนี่ย มันอยู่แถวๆไหนนะลองเลื่อนจอดูหาดูนะครับ เจอแล้วนะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ถ้าเรากดคลิกมาปุ๊บ เราจะใช้พลัง1พลังนะครับในการทำให้มันทำงาน ทีนี้มันจะสุ่มผู้ติดตามมาให้นะครับว่าให้เราเลือกว่าจะเพิ่มพลังให้กับคนไหนนะเพิ่มพลังต่อสู้ 595% นะครับผมก็จะเลือกตัวที่ พลังสูงสุดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีใครมีไอเทมเปลี่ยนใหม่ก็คือทำให้ สุ่มผู้ติดตามที่แข็งแกร่งกว่านี้มาได้นะแต่ว่าผมสายฟรีตอนนี้ก็ไม่เอานะครับผมก็ได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ ดวงดีก็สุ่มได้ไปนะครับพอเราเปิดได้อันนึงแล้วเนี่ยมันจะหายไปเห็นไหมไอ้ลูกศรหายไป1ชั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมี3นะ3ชิ้นต่อชั้นนะครับผม ก็แปลว่าเราอัปเกรดได้3ครั้งต่อ1ชั้น นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอนะลองคลิกที่พื้นดูนะครับเนี่ยแล้วลองสังเกตดูเห็นไหม มันจะชี้บอกอันนี้ผมเจอทางลงแล้วนะ อัปเกรด ชวิง โอเคอันนี้ก็พอได้นะพอได้ แล้วก็ทางลงอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปชั้นที่5กัน โอเคอันนี้ บอสยังไม่โดนจัดการนะครับวิธีการเล่นเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันจะมีหิน นะฮะเนี่ยมันขวางทางเยอะแยะไปหมดเลย นะครับผมซึ่งไอ้พื้นที่หินตรงนี้โอ้โหผมยังไม่ทันเดินเลยผมโดนตีซะแล้วนะครับไม่เป็นไรพื้นที่หินตรงนี้เราสามารถกดได้นะสมมติผมไปกดตรงนี้ มันจะลดพลังหนึ่งแล้วมันจะสุ่มเหตุการณ์มาให้นะครับผมเนี่ยอันนี้ผมเจอ monster นะ สามารถตีได้อ่ะ ตายแล้วโอเค คุณ เล่นในพื้นที่เนี้ยคุณสามารถโดนตีตายได้นะครับผมซึ่งถ้าโดนตีตายแต้มสมาคมจะลดไป150นะครับผมแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะถ้าตายคุณสามารถกด ฟื้นขึ้นมาได้และเหตุการณ์ก็ยังอยู่นะครับผม คุณก็ตีไปปุ๊บ คุณก็จะได้ของนี่นั่นเหตุการณ์นะครับรู้สึกมี8เหตุการณ์เลย นะครับผมเนี่ยเดี๋ยว ชวิงเดี๋ยวดูก่อน เรามาไล่เหตุการณ์กันนะเพราะว่าผมอาจจะไม่สามารถสาธิตให้เห็นได้ทุกอันนะ มาเหตุการณ์นะครับผมเหตุการณ์จะมีทั้งหมด8เหตุการณ์นะตามที่เขาเขียนไว้นะก็จะมีเหตุการณ์ต่อสู้ทั่วไปเมื่อกี้นะครับเป็นการต่อสู้ทั่วไปเจอ monster นะแล้วก็จะมีมือเอกเฝ้าด่านนะอันนี้ผมยังไม่เคยเจอนะเพราะว่าเดินแล้วไม่เจอทีเหตุการณ์ต่อสู้คนจริงนะครับก็คือเมื่อกี้ที่ผมโดนตีนะครับผมและตอนนี้ผมก็โดนตีอยู่นะครับผมเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เหตุการณ์ต่อสู้กับจินซี่ก็คือตัวบอสนะครับผมแล้วก็จะมีเหตุการณ์เจอสมบัติในวงกต เนาะแล้วก็จะมีกับดักด้วยนะครับแล้วก็มาเหตุการณ์มหัศจรรย์อันนี้ยังไม่เคยเจอนะแล้วก็กลไกปริศนา นะครับผมก็อาจจะเป็น ไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นตัวส่วนอัปเกรดหรือเปล่า นะครับผมซึ่ง เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ที่เราสามารถให้สมาคมเราช่วยได้ด้วยนะอันนี้ผมก็จะเจอมอนธรรมดาก็ตีไปก่อน นะครับก็จะได้ของนู่นนี่นั่นมา เนาะแล้วก็โดนตีอีกแล้วนะครับผม นี่เขาเดินอยู่นะไม่เป็นไรครับก็ ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วสมาคมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องของแต้มสมาคม นะเนี่ยจะมี ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์เนี่ยมันจะมีสมาคมช่วยเหลือด้วยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ตีไปก็เจอเหตุการณ์นะครับนี่อุโมงค์สุสานซับซ้อนหลงทางทำยังไงดีหลับตาเดินกับใช้วิธีลัดผมลองใช้วิธีลัดดูนะครับผมก็จะได้ของรางวัลนู่นนี่นั่นนะเนี่ยเราก็ต้องเดินไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอ เหตุการณ์เนี่ยอันนี้ได้รับสมบัตินะสมบัติเดี๋ยวเราไปพูดถึงกันในท้ายคลิปเนาะว่าเอาไว้ทำอะไรนะผมโดนตีตายอีกแล้ว <laughs> นะครับผมไม่เป็นไร ผมจะบอกว่าเหตุการณ์ในนี้มันเจอคนง่ายนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมเดินรัวๆเนี่ย มันจะเจอคนง่ายนะครับผมแล้วก็ พลัง คือพลังเราตีกันตายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าใครเล่นมาสักพักเนี่ยค่าพลังเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละ เนาะ โอเค ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรไปนะครับไม่ต้องหัวร้อนนะ นะฮะ ก็ อาจจะเสียแต้มสมาคมนะแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้จริงจังขนาดนั้นเนี่ยเห็นไหมเจอเขาแล้วแต่ผมตีทีเดียวผมก็ตายเขาก็ตายเห็นไหม เห็นไหม <laughs> ก็จะได้ค่าตีคนนะครับอันนี้เจอคนตีคนได้แต้มได้แต้มสมาคม ซึ่ง ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะตอนนี้นะเดี๋ยว ปุ๊บ เดี๋ยวเดินให้พลังหมดแล้วก็เดี๋ยวว่ากันนะครับผม ได้รับสมบัตินะครับผมแต่ว่า ของยังไม่ดีเท่าไหร่นะนี่ต้องเดินไปเรื่อยๆเห็นไหมเจอกันง่ายครับบอกแล้วว่าเจอกันง่ายเนี่ยตีปุ๊บ มันออกยังไงเนี่ยมันออกได้ไหม ตีแล้วไป <laughs> ไปทางอื่นได้ด้วยนะ ปุ๊บปิ้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มาร์กยังไง นะ ก็ตีไม่ได้อีกนะสมมุตินะอันนี้ผมตีเข้าไป นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ขออนุญาตนะครับตีเลย <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยว เขาก็ตื่นมาได้นะแต้มลดไป150แต่ถ้าเกิดว่าเขาเจอคนในนี้เขาตีไปก็ได้มา300นะก็ เขาเรียกไงนะ ได้กำไรมั้ย <laughs> เรียกว่าได้กำไรก็ได้มั้ง ปุ๊บ นะครับเดี๋ยวเราจะ เลาะตรงนี้ไปไม่เจอกับดักเลยแฮะอยากเจอกับดักจัง เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้ ลองมาเลาะแถวนี้ดูนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเจอกับดักเนี่ยเราจะมีตัวเลือกให้นะว่าให้สมาคมมาช่วยหรือว่าเราจะหนีออกไปเองนะถ้าหนีออกไปเองก็จะเสีย พลังขออนุญาตนะครับผมขออภัยเพี้ยหนึ่งที ปึ๊บ monster นะฮะ วิ่ง ไม่เจอกับดักแฮะ โอ้โห ได้ของดีด้วย เจอแต่สมบัติเนาะ รอบนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ครับผม ขออนุญาต ขอทีนะถ้ำขอทำหน้าที่ โอเคอ่ะหมดแล้วนะครับผมก็ อ๋อนี่ไงมันมา mark ให้เองนะผมไม่ได้ mark อะไรนะเมื่อกี้นี้ ผมเห็นแล้วว่ามันไม่มีปุ่ม mark นะอ่ะอันเนี้ยก็สมาคมก็จะมาช่วยตีได้นะครับสมมติว่าผมตีไปแล้วไม่ตายอ่ะก็สมาคมสามารถมาช่วยตีได้ นะครับผมซึ่ง เดี๋ยวมันจะมี เดี๋ยวนะ ปลดล็อกอันนี้ได้นะครับผมปลดล็อกตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้แบบ speed คือแอนิเมชันมันคล้ายๆอะไรนะ เขาเรียกไง ไอ้กลชิงศิลาหรือว่าอาละวาดเมืองหลวงอ่ะก็จะเดินได้เร็วขึ้นอะไรพวกเนี้ยนะครับผมเนี่ยเมื่อเจอครั้งแรก ดูนี่นั่นจะดื้อขนาดเจอสมบัติจะรับรางวัลเองเลยคือ ลดเวลานะถ้าเกิดว่าแบบ ใครเบื่อมานั่งตีทีละตัวเนี่ย หรือว่าแบบมันรู้สึกว่ามันช้าไปเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับก็จ่ายมา200 ทองนะไม่เยอะนะครับผมแต่ว่า ก็นั่นแหละมันเป็นการอำนวยความสะดวกแบบ อีหยังวะมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวสมบัติกัน นะครับผมสมบัติก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไอ ได้เวลาได้สมบัติมาเนี่ยมันจะมาอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับผมก็จะเก็บเป็นแต้มพิพิธภัณฑ์นะครับผม ซึ่งไอ้แต้มเนี่ยก็จะได้ไอ้รางวัล นะครับผมหลังๆก็จะได้ตัวดาบเนี่ยแหละกระบี่นะครับผมกระบี่เอาไว้ใช้แลก ผู้ติดตาม นะครับผม อันนี้ ไว้ใช้แลกชุด เนาะ โอเค นะครับผมอันนี้ผมเก็บได้480ก็เก็บไว้ได้ นะครับผมแล้วก็มันจะมีจะสังเกตได้ว่าเวลาเราตีมอนหรือตีใครเนี่ยครับเราจะได้ ไอหินนี่นะครับผมอันหินเนี่ยมันสามารถเอามาซ่อมได้นะครับผมซ่อมตรงนี้นะ ผมกดซ่อมทั้งหมดไปเลยนะครับ ซ่อมแล้วได้อะไรนะครับมันก็จะมีรางวัลไม่ใช่อันนี้เป็นแต้มช่วยซ่อมนะ รางวัลซ่อมนะครับจะนับจาก คนในสมาคม นะครับผมถ้าซ่อมได้เยอะ นะก็จะได้ไอของแล้วก็ได้ธงนี้ด้วยธงนี้ก็ไว้เปิดค้าขายนะครับผม ก็จะเป็น จะอารมณ์เป็นกึ่งๆเล่นเดี่ยวบวก มีกิจกรรมสมาคมด้วยละมั้ง นะครับเนี่ย ว่ามันมีแต้มด้วยไงเห็นไหมเนี่ยมันมีแต้มสมาคมการค้าด้วย นะครับผมถ้าโดนตีบ่อยก็จะลบ50นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้เข้ามาในกิจกรรมอ่ะมันจะไม่โดนตีนะ <laughs> หรือว่าถ้าเกิดว่าโดนตีแล้วปล่อยนอนแอ้งแม้งไปเลยอ่ะนะครับผมก็จะไม่โดนตี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บันทึกสุสานนะก็คือจะมี บอกนะครับว่าเอ้ยเราจะเจอตัวอะไรแล้วเวลาตีตายเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง นะครับ เนี่ย ก็จะมี โอ้มอนหลากหลายนะ มือเอกนะครับผมนี่ตัวมือเอกก็คือเป็นบอสเนาะ บอส1 2 3อะไรพวกนี้ นะผมอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นกลไกนะครับนี่ ปึ๊บกลไกปริศนาก็คือไอตัวเนี่ยแหละครับไอตัวอัปเกรดพลังนะครับที่ผมบอก1ชั้นจะมี3อันมั้งนะฮะแล้วก็จะเป็นคนเนาะแล้วก็มีสมบัตินี่อันนี้เหตุการณ์นะเป็นกับดัก ถ้าเกิดคุณเจอกับดักนะครับคุณจะเลือกได้ว่าให้สมาคมของคุณช่วยหรือว่าคุณจะเสีย1พลังในการหนีออกมาเอง นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้คุ้มก็คือให้สมาคมช่วยนะครับผมถ้าหนีออกมาเองเนี่ยมันเสียพลังเนาะ แต่อันนี้ ยังไม่เคยเจอเนาะก็ขออภัยในนะไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ตัวรางวัล นะจะไม่มีการแลกของนะแต่ว่ามันจะมีรางวัล อันดับแล้วก็อะไรพวกนี้ปกติเนาะก็ลองไปดูอ่านนะครับผมโอเคประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมสุสาน จินซีนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องFaraAme ด้วยนะครับผมใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ